การเปิดขายสินค้าแบบนี้นะคะนี่เมื่อก่อนก็มีตอนช่วงโควิดก็มีแต่ว่า
ใช่แต่ไม่เยอะไม่เยอะไง
ออเดอร์เข้ามาแบบ1อาทิตย์จะเด้งมา 2-3 ข้อความ แต่ว่าจาก ที่ว่าไฟมา
ใช่
กระแสตอบรับดีมากเข้ามาแบบโอ้โหเป็น
ใช่
เยอะมากเลยนะคะ
คือตอนแรกเราก็คิดว่า ก็เดี๋ยวก็ตอบใครใครทักมาก็ตอบใครทักมาก็ตอบแต่ไม่ใช่ คือทักมากันรัวมากนะคะก็ทำให้
แชทค้างไปเลย
ใช่แม่ค้ามือใหม่แม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ
ใช่ ก็จะมีทั้ง
ตั้งตัวไม่ทัน
สั่งของด้วย
อือฮึ
สอบถามข้อมูลทั่วไปด้วยนะคะแล้วก็มีบางท่านก็ส่งข่าวอะไรต่างๆนานามาให้มีหลากหลายเลยมีหลากหลายนะคะต้องถามต้องสัมภาษณ์แอดมินหลังบ้านสักวันหนึ่งว่าเคยเจอคำถามอะไรที่แปลกที่สุดไหม <laughs> ส่งมา
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งงอนเรานะว่าเดี๋ยวเปิดรอบหน้าไม่สั่งละอะไรเงี้ยเรายังมีโปรเจกต์ สินค้าของที่ระลึกอื่นๆที่กำลังจะออกมาด้วยเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีมานะคะเป็นความร่วมมือเนาะความร่วมมือจากร้านค้าในลำปาง
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่มีชื่อเสียงอันยาวนานเลยนะคะจะได้ทำของที่ระลึกของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ออกมานะคะออกจำหน่ายนะคะแต่ ตอนนี้ขอเคลียร์ในส่วนของ
ออเดอร์ใช่ pre-order รอบแรกก่อน
ล็อตแรก ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะได้วางระบบ ให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องขออภัยที่ค่อนข้างล่าช้าเนาะแต่ว่าเมื่อเราได้สินค้าแล้วเราจะรีบทำการจัดส่งทันทีนะคะแล้วก็
ฮะ ฮะ
ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงของฝนตกด้วย
อือหือ
บางสิ่งบางอย่างนะคะอย่าง
ตกกลางโลก
เคสยาดมก็จะเป็นแบบถักมือเลย แบบถักมือนะคะยอดออเดอร์เข้ามาก็ จำนวนมาก
ฮะ
นะเกือบ500กว่าชิ้น
500 กว่าชิ้นน่ะ
500 กว่าชิ้นค่ะ
เคสยาดมอ่ะเยอะมากนะฮะ
ก็
ใช่
โอ้เยอะมาก
เคสยาดมของเรานี่นายไปไหนแล้ว เมื่อกี้วันนี้พามาด้วยหายไปไหน
ถาม
โอ้หายไปไหน
เคสยาดม
มันมีขาก็ไปไหนมันไปไหนมั่วไปเงา
ไปเที่ยวไหนนี่ไง อยู่นี่
ตุ๊กตาช้างพ่อพลายล่ะคะอ๋อตุ๊กตาช้างนี่เดี๋ยว ขอรอโปรเจกต์ถัดไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอเคลียร์เป็นโปรเจกต์ไปก่อนเนาะนะคะ
แต่สามารถโหวตมาได้นะสมมุติว่าอยากได้ของให้แนวไหนแบบไหนอะไรเงี้ยเผื่อเดี๋ยวเราเปิดโหวตตุ๊กตาก็มีบางคนร่มตุ๊กตา
มีตุ๊กตาไงเขาอยากได้กัน หลายคนเลย ผมจ้างนะ ร่มนี่มีตั้ง6ชิ้นแน่
ร่ม
พอเขาไม่หูไปแล้วเนาะ
ที่เปิดขายไปอ่ะ
ปฏิทิน ปฏิทินก็น่าสนใจเพราะเดี๋ยวจะปีหน้าละ
ปฏิทินเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับหมอเหี่ยวให้ถ่ายรูปนะคะทำปฏิทินออกแล้วเพิ่งเซ็นไปแต่เขามีแบบไปแล้วไงเขาเซ็นแบบไปเรียบร้อยแล้วพี่เพิ่งเซ็นกรรมการทำปฏิทินไป
แต่ ก็ อันนี้ซูมให้ดูอุปกรณ์นะคะ
ก็คือร่มอันนี้นะคะที่เราจะจำหน่ายไม่ใช่นะคะจำหน่ายไปแล้ว6ชิ้นนะคะ
ใช่ อาจจะจำหน่ายไหมคะ14 Pro ที่อยู่ตรงนั้น
มีอันอีกอันนึงที่เขาอยากได้แมกเนต
แมกเนตอ๋อ แมกเนตที่ใช้นวดขาพ่อพาย
<laughs>
นี่วันนั้นเดี๋ยวเอาอะไรนะกิ๊บติดผมรูปช้างมามีคนถาม F ด้วยนะ มีคนถาม F กิ๊บติดผมรูปช้างมาด้วย
ซื้อได้ที่
พอดีว่าไปตรวจสุขภาพแล้วเจอใครที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรเอ่ย
โรงพยาบาลมะเร็งแต่มันมีชิ้นเดียว
เอ้า
ก็ไปเดินดูไซส์ดูบอกว่าขอดูของ <laughs> ตกใจ ไปดูของที่แบบเป็นช้าง ก็เลยได้มาหนึ่งอันนะคะ
ฮะ
ถามว่ามีไหมเดี๋ยวเราไปหา search หาดูให้นะคะว่าแบบมีของที่ระลึกที่แบบเป็นลายช้างน่ารักน่ารักนะจริงๆในร้านของที่ระลึกของเราก็มีหลายชิ้นน่าสนใจเนาะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเดียกับพี่หญิงก็ หยิบมาบางส่วน
ฮะ
โดยเฉพาะจานรองแก้วหมวกกระเป๋า
หมวกขายดีเลย
ก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะคะ
ใช่นะคะ แต่เอาไปที่กาดนั่งก้อมก็ ตอบรับดีนะแต่ก็ ส่งก็เป็นเขาจะ มาให้ป้อนอาหารน้องช้างมากกว่า นะคะก็คือเป็นเด็กๆไงที่มานะคะแต่ก็
ค่ะ
หมวกก็ขายดีชุดระบายโอ้ชุดระบายสีขายดีมาก
ชุดระบายสีกระดาษมือช้าง ชุดละ20
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
บาท ช่วงนี้ฝนตกกระดาษมือช้างที่กำลังการผลิตของเราเลยลดลง
อือฮึ
เพราะเราตากด้วยแดดธรรมชาตินะคะตากด้วยแดดธรรมชาติ
ฮะ
อันนี้ก็เอาบังไม้
เออ
นี่อันนี้ใหญ่กว่า ที่
เอาใส่เข้าไปในนี้ไหม ให้มันเสียงก้อง
<laughs>
กังวาน
นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ชีวิตประจำวันของพ่อพลายเนาะก็เหมือนเดิมนะการอัปเดตชีวิตก็คือเหมือนเดิมอาบน้ำดูแลโดยพี่ควานนะตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วพี่ควานขี่ได้ทั้ง3คนพี่ปลิวพี่นุกพี่โอ๊ตก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น
ฮะ อ่าฮะ ต่อไปก็จะให้พ่อพลายได้ขี่พี่ควานนะคะ
<laughs> เอาไปขี่พี่ควานบ้าง
นะฮะ ก็สลับกันเนาะใครจะเป็นคนแรกเอ่ยที่พ่อพลายจะขี่นะคะ
แล้วก็ ใครจะ <laughs> ไม่น่าจะให้ขี่นะคะ อ๋อ ละในส่วนของในกระเช้าตะกร้าผลไม้นะคะต้องบอกว่า ตะกร้าผลไม้ที่เรานำมาจำหน่ายตรงที่จุดลานแสดงก็ดีหรือว่าที่ซื้อออนไลน์ก็ดีอันนี้คือเป็นเหมือนอาหารเสริมเป็นขนมหวานเพราะอาหารหลักของช้างคือหญ้าอยู่แล้วนะคะทีนี้ถ้าเราเอาหญ้าไปให้เขากินมันก็เหมือนเพิ่มข้าวให้เขาไงเนาะนี่ก็เป็นอาหารเสริมแต่ไม่ใช่อาหารว่างนะ
อือฮึ ใช่ ฮะ อือฮึ อือฮึ
อาหารเสริมเพราะเขาไม่ได้กินตอนเขาว่าง <laughs> เขากินทั้งวัน
ก็มีหลายท่านถามว่าเปลี่ยนจากหญ้าเนี่ยเป็นอ้อยเป็นกล้วยได้ไหมเพราะว่าเขาชอบกินกล้วยอ้อยมากกว่าคือไม่ได้นะคะก็คือมันเป็นการคำนวณทางโภชนาการมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้กินอ้อยกินกล้วยเยอะเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ดีต่อสุขภาพของเขาฉะนั้นก็ต้องมี
ค่ะ
ผสมหญ้าในตะกร้าไปด้วยนะครับเพราะหลายท่านบอกว่าเอาหญ้าไปป้อนแล้ว เขาไม่กินน่ะขอมาแลกเป็นกล้วยกับอ้อยได้เปล่านี่นะคะ
เพราะว่าเวลาเราออกไปจำหน่าย คุณหมอก็จะมีการคำนวณโภชนาการให้วันนี้ช้างเชือกไหนสมศรีมานี้ใช่ไหมน้ำหนักเท่านี้ใช่ไหมงั้นกินให้ได้
อืม ใช่ ใช่
วันถ้าเป็นตะกร้าให้กินได้ทั้งหมดจำนวน50ตะกร้า60 ตะกร้าก็ว่ากันไปนะคะ
อือหือ อือหือ
ก็ตามนี้เฉลี่ยเนาะ
ฮะ
แล้วก็ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินของที่ชอบก่อนอยู่แล้ว
ใช่เขาเห็นอะไรเขาก็จะกิน
ไอ้ที่ไม่ชอบ
เขาชอบอะไรก็จะกินก่อน
ใช่
อะอย่างอ่ะ
หนีฝนหนีฝนนะคะอันไหนที่ชอบน้อยก็กินทีหลังหญ้าไม่ใช่ไม่ชอบนะหญ้าขนที่เราเอามามัดอะค่ะ
อืม
อันนั้นชอบเหมือนกัน แต่ว่าชอบน้อยกว่ากล้วยอ้อยข้าวโพดฟักทองแล้วก็เก็บไว้กินทีหลัง
ชอบน้อยกว่า ฮะ เม็ดใหญ่จังเลยอ่ะ
ค่ะ
เราขอเต็นท์ได้ไหมรอบหน้า เราขอเต็นท์ของทางงานพิธีได้ไหม ขอสองเยอะสอง
เมื่อกี้พี่หญิงบอกว่า ทุกคนควานขี่คอทุได้แล้วต่อไปให้ทุขี่คอควาน <laughs> ให้ทุขี่คอควานบ้าง
อ่ะมีอ่ะอีก15นาทีเอากี่นาทีอีก10นาทีพ่อพลายจะกลับขึ้นนะคะ
ใช่วันนี้ฝน
บนหอนอนแล้วนะคะ
ครับรอผลย่างนอ
อ๋อ <laughs> งั้นก็อยู่ยาวๆถึงประมาณ6 โมงนะคะ ว่าฝนจะไม่หยุดนะ มีน้ำร้อนไหม่เอ่ยเราจะได้ใส่มาม่ากินรอไปนะฮะ นั่นม่วนก็เฮ้ยม่วนเนาะเล่นน้ำเล่นฝน
เวียนเห็นต้องไปจับเร็ว
ฮะ
ทุกคนอยู่ตรงนี้ต้องทำตัวรีบๆไม่ให้
ก็คือเดี๋ยวต้องรีบกลับนะฮะ
<laughs> ทำตัวรีบๆ
ต้องรีบพูดรีบกลับไม่ใช่นะ ม่วนก็ ม่วนเนาะ
หมดเยอะ หมดก็รู้แล้วผมที่
ห้องแหมเลยห้องแหมเลย
ดีอกดีใจเมาเล่นฝน
ที่ผ่านไหม
ไม่โดนไหมไม่เป็นไร ตอนนี้เสียงฝนอาจจะดังนิดนึงนะคะ ก็ แอดมินอาจจะพูดแข่งกับเสียงฝน
ฮะ เขาบอกว่าแอดยังไม่ได้ขี่คอทุเลยอ่ะใครจะเป็นคนแรกนะคะ ส่งกำนันก่อนละกัน
เนี่ยแอด
ผลมาขอผลให้ฮัลโหล
ตัวอื่นขี่ได้มีบางคนถามว่าทำไม อย่างช้างเชือกอื่นอ่ะเขาขี่จากขาขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปคอแต่ทำไมของทุต้องให้นอน
อือ อือ
เหตุผลเนี่ย <laughs> พี่โอ๊ต
กินเหนียวมาเอา
เหตุผลง่ายๆเลยคือพ่อพลายเขาเจ็บขา
นะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการจะขึ้นไปขี่คอพ่อพลายให้เขานอนตะแคงก็จะสะดวกสำหรับพ่อพลายแล้วเพราะว่าเขา
อือฮึ ฮะ
จะย่อก็ยาก
ใช่เพราะปกติจะเป็นการใช้คำสั่งว่า
นะเขาเจ็บขาอยู่ ส่งสูง
กับ
แตกลง
แตกลงนะคะก็คือเป็นคำสั่งการขึ้นลงช้าง
เสียงต้องคำสั่งต้องเข้มแข็งสิ เดี๋ยวช้างจะงงนะพูดอะไร
เออ แตกลง นะฮะ
ต้องใช้คำสั่งส่งสูงนะขึ้นด้านข้างแตกลงก็ด้านหน้านะคะ
ยัง ค่ะ ก็ยังในส่วนพ่อพลายอย่างที่น้องเดียบอกไปนะคะก็ยังใช้คำสั่งนี้ไม่ได้เพราะว่าพ่อพลายเขามีอาการบาดเจ็บที่ขา
เขาเจ็บที่ขา
นะคะ
เนาะงอขาไม่ได้เนาะ
ใช่นะคะ
แล้วก็อีกอย่างการที่ให้นอนตะแคงแล้วเนินทรายของเรานะคะเนินทรายเราก็มีการปรับ
อือหือ
ถ้ามันชื้นแฉะหรือเป็นเวลานานก็มีการเอาทรายใหม่มาถมให้บางท่านก็ติดต่อมาบอกว่าอยากซื้อทรายให้พ่อพลาย
อือหือ
อยากจะขน
ซื้อได้ไหม
ซื้อได้ไหมอันนี้เดี๋ยวขอไปสอบถามผู้รู้ก่อนว่าซื้อ
หนาวแล้วนี่
เดี๋ยวมัน
ตอนนี้
เปียกหมด
พารารอบที่แล้วพี่อะไรส่งมาพี่นิดหรือว่าพี่อะไรนะพี่นิดหรือพี่น้อยส่งพารามาหมดหรือยังคะ
ใส่เสื้อกันฝนเลยกับนี่
บอกว่า
ได้ห่อน
มันมีน้ำฝน มันเป็นอันนี้มันแบบมันเติก มันต้องไปเที่ยวเจียว
เติก อ๋อ ใส่สีส้มเลย ยังจราจรดีอยู่กลางถนนน่ะ เห็นชัดดิ
โอ้ยช้างบางตัวเขาแบบตกใจแล้วสีมันคือไม่ได้ตกใจสีนะตกใจให้มันแวบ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 อ่ะ
อ๋อเหรอ ช้างเป็นหวัดได้ไหมคะ
ช้างไม่เป็นค่ะ
ควานไม่เป็นละ
<laughs> แต่ควานเนี่ยไม่แน่
ช้างไม่เป็นหวัดแต่ควานจะเป็นหวัดนะคะ
แอดมินก็เป็นไปแล้วนะคะแอดเดียเป็นไข้หวัดใหญ่ไปแล้ว
เขาบอกว่าให้ทุหลบเข้าผามด้วยคงจะไม่ได้ค่ะ ทุเข้ามาก็คงได้แต่หัวของทุเข้ามาค่ะ
ถูมาได้แค่ปลายงาและงวงนะคะหัวเขาเข้ามาไม่ได้ติดสูงไปนี่ จะคุยด้วยอีกละ
เดี๋ยวหมดจริงเนี่ยรถ
ฝนตกเวลาขี่คอช้างรู้สึกยังไงก้นเปียกใช่ไหม
ตูเปียก
ตูดเปียกใช่ไหมคะถ้ายิ่งแบบมีโคลนเต็มข้างหลังก็มันลื่นใช่ไหม บางท่านแบบว่า
ทันตูดกันโดน
เขาชอบ ที่แบบนั่งนั่งแล้วยึกยักยึกยักไม่ใช่อะไรนะคันก้นอยู่
อ่า
อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมแบบถ้าทรายหรืออะไรเกาะพ่อพลายเยอะหรือช้างเยอะต้องล้างออกไม่งั้นน่ะสงสารแม่บ้านซักกางเกงควาน
นี่แกล้งผมแล้ว มาต้องเลยหูนะหูนะ เอาออกเลย เอามามัดหูเตียว เดี๋ยวเตอะเดี๋ยวเตอะ
ถึงพี่ปิวจะไม่อยู่พี่โอ๊ตก็ยังอยู่นะคะแก
อ่า
ล้งพี่หญิงต่อนะคะ
อือฮึ
มีบางท่านก็บอกรับชมจากอังกฤษก็มี
อ่าใช่
นะคะเนาะหลายท่าน
ทุจะคุยด้วยใช่ค่ะจะคุยด้วยค่ะ
ครูบอกเป็นห่วงแน่เลย
อ่า
เป็นห่วงว่าฝนตก ช่วงนี้หน้าฝนนะคะรักษาสุขภาพนะคะ
มี
ใช่ไหม
FC ถามว่าจะพูดหรือจะหัวเราะ
ทั้งสองอย่างเลยได้ไหมคะ อาจจะทั้งสองอย่างนะคะอาจจะเป็นเสียงอันนี้หรือเปล่าเสียงฝนหรือเปล่านะต้องขออภัยถ้าเป็นเสียงฝนเราจะแบบ
ฮะ
ได้ยินเป็นเสียงอันนี้มากกว่านะคะ
หายหมดเป็นหายน้อย
<laughs>
ตอนนี้ถ้าไล่อ่านเม้นนี่แบบอ่านไม่ทัน
ฮะ
เงียบด้วยนะ
กางร่มให้ทูด้วยคนดังเปียกฝนนะทูบอกว่าชอบนะคะ
นุกไปกลางร่ม
ถูกชอบนะคะชอบในเรื่องของฝนนะเพราะว่าฝนนี่เป็นเรียกว่าความเย็น ความเย็นให้กับช้างช้างชอบฝนนะยกเว้น
เด้อเด้อเด้อ ลองหัวเด้อ
เจ้าอ๋อโอเคค่ะ
ยัง เอาเพิ่มเล่มกะ สอนไว้อีกคนกะ
เก็บไว้ ชั้นสอง เก็บอาหารไว้ที่ชั้นสอง
ก็ยังเอาเน็บตำนี้ก็ได้หรอ
เดี๋ยว
ใครจะเอาไปก่อน
อาจจะเห็น
กลัวอ้อยหายใครจะเอาไปก่อน
เป็นของเป็นผลไม้ให้กับ
หน้ากวงอย่างนั้นนี่
พ่อพลายไง นะเตรียมตัวตอนนี้ฝนเริ่มเบาละนะคะพี่ควานก็เตรียมตัวนะคะจะให้พ่อพลายได้กลับขึ้นไปด้านบนนะคะ
ฮะ
ขอบคุณดาวนะคะนี่จาก200ดวงนะคะจากน่าจะชื่อพี่แก้มนะ พี่จำได้ว่าพี่แก้มเกรซสีสุขน่าจะแก้มนะคะถ้าอ่านชื่อผิดพลาดประการใดนะคะ
ฮะ
So don't worry about raining. Elephant, they love it because it's very cool and they love the cool weather, not the hot one. It's rather than the hot weather. So elephant not get sick from the rain, but the mahout sometimes can get that. เอาบางที น้องช้างไม่เป็นหวัดนะแต่ควาน <laughs> เป็นได้ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวจะกลับขึ้นไปด้านบนต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมติดตามนะคะเดี๋ยวใน อาทิตย์หน้าวันที่ 6 ตุลาคมก็จะมีทีมสัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะสัตวแพทย์นะคะมาสมทบเพิ่มเติมแล้วก็ทำการตรวจให้กับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์กันอีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะดูว่า30
ฮะ
วันที่
หกนะหก
วันที่ 6 30 วันที่นวดไปทำกายภาพไปทั้งนวดทั้งกระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็เดินข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ย30 วันที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรมีผลอย่างไรบ้างดูในส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ
ก็จะมีการแปะเซ็นเซอร์นะคะอีกทีหนึ่งที่คุณหมอเหี่ยวบอกว่าก็จะติดเพราะประเมินไงประเมินดูว่า30วันที่ผ่านมา พัฒนาการเป็นไงบ้าง
และนั่นไม่ได้ใจ
ฮะ มันคนละแปะคนละแปะ
<laughs>
นะคนละแปะ
แปะเมื่อไหร่จะจ่าย
นะ
พี่โอ๊ตมีมุกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้แอดกระต่ายฮัตชิวไว้แล้วหนึ่ง
อุ้ยรอขนาดเลยค่ะเนี่ย
นี่
หัวใจ
<laughs>
เจตัวโน่
ตอนนี้พี่ควานเตรียมตัวนะคะกระเป๋าโดเรมุงโดเรมอนนะคะอ้อยเรียบร้อยจัดแล้ว
ฮะ
พอพลายก็รู้นะรู้เวลา
อือหือ
ใกล้จะ4 โมงละ
ใช่แล้วนะคะ
หูข้างนึงก็เงียบฟังใคร
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังกันนะคะ ในส่วนของการ อัปเดตนะคะ ชีวิตพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ใช่ได้มาพบเจอพ่อพลายนะคะ
ซึ่ง ค่ะเราก็จะมาอัปเดตกันทุกๆวันพฤหัสวันอังคารกับพฤหัส
ใช่ช่วงเวลา
นะคะ
3 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะแล้ว
ค่ะแต่พี่กระต่ายจะปล่อยสัญญาณก่อนแล้วแต่วันนะคะ
ใช่ วันไหนที่อากาศดีฟ้าเปิดนะคะแสงสวยก็จะทำการอาจจะทำการปล่อยสัญญาณนะรอเข้ามาชมกันก่อนแต่ว่าวันนี้เราอาจจะมาตรงเวลาเป๊ะเพราะว่า
ค่ะ
กล้องเรามีปัญหา <laughs> น้ำเข้าเพิ่งออกนะคะตอนนี้น้ำออกไปละ
ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็จะรอนะคะ ส่งพ่อพลายขึ้นบ้านพร้อมๆกันเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
2,100 ท่านนะคะ ที่ยังคงติดตาม
แล้วก็อยู่กับเรา
นะคะกับอยู่กับเรามาเป็นเวลา1ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณสำหรับคุณการนะคุณจ๊ะเอ๋
ค่ะ
แล้วก็คุณแอลนะคะที่ส่งขนมผลไม้รากไม้เมื่อกี้ก็มีผลไม้ที่อยู่ มีทีมจากเมื่อกี้มีทีมที่มาจากวัดไหลหินที่นำผลไม้มาให้ด้วยนะคะ
อือหือ
ต้องขอขอบพระคุณสำหรับของฝากแล้วก็รวมถึงของฝากที่ส่งไปเผื่อ ห้องแถวข้างบ้านอย่างน้องบารันแม่ใบตองน้องแสนหวาน
อ่าฮะ
ท่านไหนที่จะส่งพัสดุมาให้ก็เขียนได้เลยว่าของน้องใบตองของน้องแสนหวานอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวพัสดุจะไปอยู่ที่จุดอาคารกัลยาด้านหน้าแล้วเดี๋ยวทางพี่ควานเนี่ยเวลาเขาเจอเป็นชื่อเขาก็จะ เรียกว่าโทรบอกติดต่อกันประสานกันแล้วก็ยกมา
ค่ะ
ให้นะคะ
ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ ทุกการแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะมีสาระบ้าง
ค่ะ
ไม่มีสาระบ้างนะคะ เน้นหัวเราะเฮฮาปาจิงโกะกันนะคะ
แล้วก็
สนุกสนานดูพ่อพลายไปด้วยเนาะนะคะ
ค่ะในบรรยากาศฝนตกแบบนี้เนาะก็เกรงว่าเดี๋ยวหลายท่านอาจจะง่วงเหงาหานอนนะคะวันนี้วิชาการเราอาจจะน้อยเพราะว่าคุณหมอติดภารกิจ
ใช่นะคะ ค่ะ ใช่สรุปคุณหมอก็ไม่มานะคะ บอกว่า
มาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวอาจจะมาช้าหน่อยนะ มาบอกก่อนนะคะ
ค่ะแปะไว้
แล้วก็ ใช่นะคะ ก็วันนี้ผิดพลาด
ขอบคุณสำหรับดาวด้วย
นะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้อง กราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับการบรรยายในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ ไลฟ์นะคะ การถ่ายทอดสดดูพ่อพลายเนี่ยมีสีสันนะคะ มีความหลากหลายหลายๆอย่างนะคะเนาะอันนี้เอายกไปไหนเอ่ยเอาไม่เห็นใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อรอยย้ายนะคะ
อ๋อ เดี๋ยว thank you แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
Thank you so much for watching us, and we will updating for Saksurin every Tuesday and Thursday. But for other elephants, we will have a live on in the morning time around 9 a.m. in the morning. So we will show you around our place and we go to greeting another elephants. So you can follow up or watching. We have a everyday daily life Monday to Friday at 9 a.m. in the morning.
ตอนนี้ก็รอส่งพ่อพลายนะคะ
ค่ะ
กลับขึ้นบ้าน
ก็เดี๋ยวเราจะรอส่งพร้อมๆกันกลัน
เราเริ่มไปแล้ว
<laughs> รอส่งพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ วางได้ไหมโอเคนะคะ
ค่ะสำหรับท่านไหนที่มารับชมไลฟ์นะคะช่วงเช้าก็จะเป็นไปดูน้องๆช้างเชือกอื่น
อือฮึ
ก็หลายท่านก็เริ่มรู้จักช้างของเราบ้างละใบบุญสมศรี
อือฮึ
ใบบุญสมศรีแสนล้านคมแสน
ใบตอง
ใบตองบารัน
น้ำเมย
น้องแสนหวานนะคะ
อือฮึ
หลายท่านก็เริ่มได้รู้จักเชือกอื่นเดี๋ยวมีโอกาสถ้าได้เข้าไปข้างในไปเจอปังบุญเอาครั้งที่แล้วเดี๋ยวไปเจอปังบุญก็จะเก็บคลิปเก็บอะไรมาฝากแล้วก็กลุ่มแม่วางเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะมีตัวสุขภาพ
ค่ะ อือฮึ
กลุ่มแม่วางออกมาแน่นอนนะกลุ่มแม่วางนี่เป็นช้าง หนุ่มๆของเรา
ช้างบอยแบนด์นะคะเป็นบอยแบนด์เป็นกลุ่มช้างงานนะคะ
ใช่
วันนี้ลืมเอาโทรศัพท์มาไม่ได้ถ่ายรูปศักดิ์สุรินทร์ฮะ
อ๋อตายแล้วผมยิ้ม
หัวใจกับถ่ายเป็นคลิปไปไง ทำคอนเทนต์อ่ะ
แต่ท่านบอกว่าเขาบอกว่าพี่ปิ๊วมามุทุเลยทำตาเศร้าๆไม่ได้เศร้านะอิ่ม
ยิ้มไหม
พุงกลางมากเลยดูตรงเนี้ยหัวเล็กไปเลยอะพุงแบบว่าใหญ่เลยอะ นี่แล้วก็ถ้าดูจาก
พี่มาจะได้ไง
ฮะ
เอารถเขียมานะ
เออบอ
บ้านท้ายก็แบบ
รถยนต์มา
เดี๋ยวฝากลมไว้ปุ่นก่อน
ตั้งอย่างเงี้ย
พัดลมไว้ว่าน
อารมณ์
ยกไปปุ่น
นี่บ้านท้ายแผลฝียุบไปเยอะเลยนะแผลฝียุบจนแทบจะไม่ค่อยเห็น
อันนี้อะ ลงมาแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวยกไปเถอะ
แล้วนะคะแทบจะไม่ค่อยเห็นละ จะกลับละ4 โมงละ ห้องละ
กี่
บอยแบนด์มีทั้งหมดกี่เชือกคะ
บอยแบนด์ในนู้นแม่วางเหรอแม่วางประมาณ
23ใช่ไหม
20
23เชือกนะคะ อยากดูโจโจ้บ้างค่ะ
โจโจ้นี่ไปช่วงเช้านี่เจอบ่อยนะคะถ้ามาช่วงเช้า
ถ้าไม่ตกมันก็จะอยู่ที่หลักห้องเรียนเนาะ
ห้องเรียนโจโจ้ยางโจโจ้ใกล้ละใกล้ละโจโจ้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวสักตุลาพฤศจิกาจะช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ปลายฝนต้นหนาวช้างหลายเชือกของเราก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะตกมันนะคะก็จะไปพักผ่อนอยู่ในป่า
ค่ะ
เนาะมีแหล่งน้ำแหล่งร่มเงานะคะตามหลักสวัสดิภาพ สัตว์แล้วก็ตามมาตรฐานปางช้างนะคะซึ่งให้เขาได้พักผ่อนจนกว่าจะหายในช่วงของระยะเวลาตกมันแล้วก็ค่อยกลับมาทำกิจกรรมตามปกตินะคะ
ค่ะ
พ่อพลายไม่พ่อพลายสิพ่อโจโจ้สีดอโจโจ้นี่ก็ ถือว่าเป็นช้างหนุ่มอยู่32วัย32ก็ตกมันทีประมาณ3 เดือนนะคะ 2-3 เดือน
แก่กว่า แก่กว่าศักดิ์สุรินทร์2 ปีเนาะโจโจ้
ค่ะ ก็รุ่นไล่ๆกันนั่นแหละ
เหรอ
เฉลี่ยเรียนอนุบาลที่เดียวกัน
อ่า
<laughs> อยู่อนุบาลคนหนึ่งอนุบาล1คนหนึ่งอนุบาล3เรียนเห็นกันอยู่เข้าแถวเห็นกันอยู่
อ่าน ไปไงนี่คือห่อไปไปได้ละกะ
เกากับป้ามา
ปัจจัยก็อู้จี้ไง
ชวนพ่อกลับบ้าน
ได้เวลาแล้วครับ กอดแอลทะลุงก่อนเข้าผมกอดแอลทะลุงก่อน
ชวนพ่อกลับบ้าน
ห้ามอ่ะ
ฮะ
งามงาม
ยัง
มีคนกอดทะลุงก่อน
มันละ
นั่น เออโอ้มันมาได้โอ้พึ่งมาได้
ตอนนี้รอส่งเราก็รอส่งพ่อพลายพี่ควานก็รอส่ง <laughs>
ฮะ ใช่ค่ะ ไม่พี่ควานก็มายืนตรงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไง
นี่พี่
4 โมงเหรอว่ารอหมอ
ฮะ
รอหมออนุญาตกัน
รอปีไปกับเดียวเนี่ย
ก็เปิดรอเนี่ย
เรายังหายไปคนเดียว
อ๋อกับอาป้าปิด ฮะ
รอ ตอนนี้เริ่มเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วว่ะ
ฮะ
จะเปลี่ยนเหรอ
ทีมยักษ์เป็นทีมควาน
ใช่
เนาะ
เริ่มเกิดการแตกหักกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
เนี่ยเตรียมสัมภาระสิ่งของ
ท่านทูตใกล้จะตกมัน และเหรอคะแล้วเหรอคะ ก็เนี่ยก็อ่านตามเขาไง
ก็เป็นไปได้เพราะว่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้คือพ่อพลายเนี่ยมีความสมบูรณ์มากนะคะ
จาก
แล้วก็เป็นช่วงตอนนี้คุณหมอบอกว่าเป็นช่วงที่เฝ้าระวังค่ะ
นั่น
ว่าจะตกมัน ตอนไหนเพราะว่ามันเป็นรอบใกล้รอบของเขาแล้วนะคะเพราะว่า
นี่
ทางเจ้าที่ทางเมืองไทยยังไม่เคยมีประสบการณ์การตกมันของพลายศักดิ์สุรินทร์เนาะก็จะเป็นช่วงที่ตกมันนะคะ
ใช่ ก็จะได้เรียนรู้กันเห็นไหมไม่สั่งไม่ต้องแทบจะไม่ต้องพูดคำว่าถอยเลย
เออ
รีบลงนอนรู้เวลา4 โมงจะได้กลับขึ้นบ้านกินหญ้าพักผ่อนโอ้โหดูหลังแบบมีความย่น <laughs> คือแบบว่า <laughs> นี่คือพุงนะหลายท่านบอกเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นป้อนหรือว่าทำไมวันนี้ดูป้อนน้อยไม่น้อยนะคะดูจากพุงได้นะคะ <laughs> พุงคือแบบนูนขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
อ้วนแล้วไง อือหือ อ่า
เนาะก็สำหรับท่านที่ถามว่า เรื่องของการไลฟ์ผ่าน CCTV นะคะถ้าเป็นแบบตลอด
อือหือ
24 ชั่วโมงช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ทางคุณหมอพิจารณาแล้วว่าจะเป็นในส่วนของเรียกว่าเขาก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยเนาะแม้กระทั่งคนหรือสัตว์นะคะจริงๆเรามาพบเจอกันแบบนี้เราก็จะได้อัปเดตแล้วก็ได้พูดแทนพ่อพลายแล้วก็รวมถึงคนที่ใกล้ชิดนะคะให้ได้รู้ถึงข่าวสารของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่พี่ขวัญก็เตรียมอุปกรณ์ พี่นุกก็มีกระเป๋าโดเรมอนนะคะ
อ่า
เตรียมของเรียบร้อย
อ่าไปะนี่คืออย่างลุกมันก่อน
<laughs> ชวนลูกกลับบ้าน
ชวนกลับบ้าน
ชวนพ่อพลายกลับบ้าน
นะคะจะกลับบ้านแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรจะคุยแล้วไงก็รอส่งแล้วขอบคุณด้วยกันขอบคุณผู้สนับสนุนดีกว่านะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะสนับสนุนโดยนะคะยาหม่องตาสร้อยทองนะคะทาถูทาถูทาทาถูถูอู้หูอักเสบ
เป็นแผลเยอะกว่าเดิม
ฮะเองเหรอ ยาหม่องตาสร้อยทองฮะ
ตาถู
ทาทาถูถูทาถูทาถูทาทาถูถู อู้หูอักเสบ <laughs> มหายสกรรม
บหายสักเตือนะคะ อ่ะไปละ
นะฮะ
นี่อ่ะลองดูการเดินนะคะ ดูในส่วนของการเดินเนาะหลายท่านก็แบบสอบถามว่าหลังจากมีอาการนวดไปอันนี้มีความรู้สึกว่าเขา เนี่ยมาการเดิน นี่ก็คือส่วนของขาเพราะว่ามีการอักเสบเรื้อรังมา หลายปีเนาะต้องใช้ระยะเวลาในการหายนะคะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ยาหมองตาเลยนะ
ตาสร้อยทอง
ไฟทองแน่นอนนะคะเพราะว่า ถ้าถูไปเดี๋ยวจะอักเสบกว่าเดิมนะคะอ่ะพี่โอ๊ตก็ถือหางพ่อพลายเหมือนเดิมนะคะ ถือหางให้นะกลับขึ้นบ้านแล้วอ่ะวันนี้เราสองคนนะคะพี่หญิงฐาและแอนนาเดียต้อง
อ่า
ลาทุกท่านไปก่อนพบเจอกันวันพฤหัสหน้านะคะ
อังคารสิ
วันนี้พฤหัสแล้วเนาะวันอังคารหน้าขออภัยค่ะ
ใช่ อืม
ลืมวันลืมคืน So see you again on next Tuesday
แต่วันเสาร์มี ไลฟ์อยู่เนาะพี่ต่ายนะฮะวันเสาร์ยังมีปกตินะคะเป็น
อ้าว
CCTV หรือ ตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้เนาะโอเคนะคะถ้าเกิดมีแอดมินคนไหนมาก็จะมีเซอร์ไพรส์นะคะพูดคุยกันประปรายนะคะแต่ประจำกันก็คืออังคารกับพฤหัสเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นอันว่าเดี๋ยวเจอกันวันอังคารหน้านะคะ
อังคารหน้านะคะ ค่ะวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใบตองเหรอใบตองมาอะไร
ต้องทำอะไร
ใบตองมาดู
จะยื้อกะ
ตองกระรัน
กี้เป็นยูนี่มาพอ เนี่ยเห็นนะ
พอแล้ว
จะอี้เตียวมาหา
ค่ะไหนลูกลุงเขากลับไปแล้วลุงเขากลับไปแล้ว
เออไม่ต้องปิกแล้วปิกแล้วไป
อีกละ
ไหว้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 ลุงอยู่แล้ว เป็นนี้จ้างเหรอ
มาดู
ปิดไลฟ์แล้วนะ